สวัสดี FC แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะฮะอยู่กับช่อง adisornfamily นะฮะช่องนุกกี้แฟมิลี่ช่องบาซอนสตอรี่ครับนะฮะบรรยากาศที่โคกหนองนาลุงพลนะฮะตอนนี้ก็มัดข้าวเหลืออีกหนึ่งแปลงนะ FC ให้รู้ว่าตอกพอหรือเปล่าเนาะ
ตรงนี้นะตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ FC
ก็มาดูบรรยากาศกันนะฮะเมื่อกี้ก็ไปลุย
ตรงนี้เสร็จแล้วนะคะเราก็ย้ายมาตรงนี้นะ
<laughs> หลังบ้านลุงจิมมานะมีแต่ขี้ตุ่มนะ FC นะฮะโอ้โห
โอ้ตรงนี้บ้านสวยมากเลยนะคะบ้าน
แดงเต็มขาเลยนะฮะขี้ตุ่ม
โอ้สวยนะคะพระอาทิตย์กำลังตก
มันเป็นตมเป็นโคลนๆแดงๆนะครับ ก็เอารองเท้าใหม่ไปลุยมาเมื่อกี้นะฮะอ่ะเดี๋ยว
นี่
ก็ดูบรรยากาศการทำงานเนาะ
สวยมากๆเลยนะคะมุมนี้เนาะ
ปวดฉี่
มัดข้าวกันต่อค่ะ
ตอกไปแล้วพี่ หนักหนักเด้อ หนักเด้อ หมดแล้วหมดตอก
ตอกเนี่ยอีกสามมานี่
ไหน
นี่
ฝากผลิตภัณฑ์ TP Coffee TP Cocoa TP Skin เจลล้างหน้าเจลอาบน้ำซีบัคคอนพาร์ทเบต้าคูแคน
พี่สอนไม่มัดเอาพี่เอาไปมัดก่อนนะ
ไม่อยาก
ก็ฝากสั่งซื้อในนามช่องแอนแฟมิลี่ด้วยนะคะฝากช่องลูกสาวด้วยเด้อช่องเปิดสายรักวาสนาแฟมิลี่ขอบคุณ FC ที่เป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณ FC ที่สนับสนุนสติกเกอร์นะคะ add ID ไลน์โทรติดต่อทางแอดมินได้เลยนะจ๊ะ สั่งซื้อผลิตภัณฑ์กันเยอะๆเยอะๆเยอะๆจ้ะ นะคะสั่งแบบรัวๆรัวๆนะคะออเดอร์รัวๆปังๆไปเลยจ้า นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะสวัสดีทุกคนฝากไปดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยเด้อสวัสดีจ้า
อาบน้ำสระผมนอนแล้วแอน
ออกหมดแล้วบอก
ฮะ
ออกหมดแล้ว
ไม่มีแล้วมั้ง
ไปขึ้น
อันนี้อะไรมาคุมดีมั้ยเนี่ยฝนตกแน่เลย
นั่นไงที่คุมของป้าไทยบ้านนอก
ไม่มี
นั่นไง
ก็สามารถ
ทรายอ่ะ
ไปเกี่ยวคุมกันเลยเหรอ
คุมทรายไว้อ่ะ
เกี่ยว
เอามาคุมนี้ได้
คุมกันเลยปะ เกี่ยวมาคุมกันเลย
มันมีหัว ยัง
เกี่ยวมาคุมกันเลย
นั่นแหละนั่นน่ะ
ตอกหมดแล้วเหรอ
สอน สอนน่ะ สอนไปเอาตรงนั้นมาน่ะ
ไหน
ของพี่ไทยบ้านนอกน่ะนะ
ตอกเหรอครับ
เน้น
โรงเรียน
ที่คุมข้าว
ที่คุมข้าว
ไปคุมข้าวนะ
เดี๋ยว FC เดี๋ยวไปเอาที่คุมข้าวนะ ผ้าใบสีน้ำเงินน่ะเหรอ
ใช่ที่เขาคุมทรายอะทรายไม่ต้องไปคุมคุมข้าว
มันจะมีเต็นท์คุม
ผ้าใบอันนี้ผสมเนาะ
พอหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
บังแดดก็ได้
อ้าวโทรศัพท์อ้าวหลงโทรศัพท์แล้วไม่รู้อยู่ไหน
อีตรงที่เรายังไม่ได้มัดไม่เป็นไรเนาะ
ตอนนี้สัญญาณกันเลยนะคะ FC
อ้าวเน็ตหมดเติมเน็ตก่อน
เดี๋ยวไปเอาอะไรนะ คุมข้าวก่อนนะ
หมดเลยจ้ะ
ต่อได้ไหม
โอ้หนักละ ข้าวมันยังไม่แห้งเลย หนูมันมากัดแล้ว โอ้ตกน้ำตกน้ำ
ถ้าเราจะคุมเราก็ต้องเอา ให้มันหุบเข้าไป
ก็ข้าวมารวมนั่นใหม่
เอาข้าวเข้าไปใน
ใช่ถ้าเอาไว้อย่างนี้มันไม่พอเราต้องจัดข้าวใหม่ให้ว่าตรงกลางรวม
เออเดี๋ยวจัดข้าวใหม่ ไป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  ไปไปจัดข้าวกัน
ไม่มีขาตั้ง
อ๋อมีอันเดียว อุ้ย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 
ครับ FC ทางบ้านนะฮะตอนนี้ก็สาวๆให้แอดไปเอาผ้าใบนะของลุงพันธุ์นะ เอามาคลุมข้าวนะ เดี๋ยวไปคลุมมันจะได้
ไม่เราต้องจัดข้าวก่อน เราต้องจัดข้าวก่อนมันถึงจะคลุมได้ เราเรียงใหม่เรียงให้มันอยู่เป็นกลุ่มเดียวกันเลย สวัสดีค่ะอยู่กับช่องแอนช่องแอนแฟมิลี่นะคะเราเรียกว่ามา เอาข้าวนะคะมาคลุมด้วยกันก่อนนะคะค่ะ เนี่ยเดี๋ยวเรามาคลุมตรงนี้เอามาไว้ตรงนี้ ย้ายมาเนาะ
ยืนซื่อสวยเลย
อุตส่าห์เรียงอย่างสวยเลยอ่ะ
เราย้ายมาตรงไหนดี
เอาไว้
เราย้ายมาตรงนี้ดีไหม
ตรง เอาไว้ตรงไหนที่เขารวมกัน
นะเราย้ายมาตรงนี้ดีไหม
ฮะ เอามาไว้ตรงนั้นเหรอ
นี่ไว้ตรงนี้นะ ไว้ตรงนี้
ผ้าใบมันได้แค่ไหนเราเอาผ้าใบมาขึงก่อน
อะไรลองคลุมเข้าไป
มันได้ ผ้าใบมันได้แค่
เราเอาผ้าใบมาขึงก่อนเอาเข้ามาไงลูก
ฝั่งเดียว
ไหน ลองดูสิ
มา
เอาไปนู่น
อุ้มเลย ไอ้ผืนเดียวเหรอ
นี่หรอมันได้แค่นี้
ไม่ได้
งั้นก็ต้องเอาข้าวมาตรงนี้เพิ่มให้มากขึ้น
ข้าวมามุมนี้ไหมล่ะ
เอาข้าวมามุมนี้ก่อน
ได้เท่าไหร่ก็
ไปย้ายจากมุมนี้ไปนู่น
เนี่ยใช่ไหมหรือว่าเอาหันหัวหากันไอ้หันหางหากัน
เอาหันหางดีกว่า
นู่นนะผ้าใบเขียวมีผืนนู้นน่ะจะขี่รถไปลองไปเอารถไปลองตั้งกล้องเลย
อะ
มีอีกเหรอ
มีน่ะจะเขียวเห็นไหม
ไปเอามาไหมใครมีจักรยานมอเตอร์ไซค์
ที่ขี่รถไปลองไปลอง
เอามันไม่มีที่ขับ โน่นเอารถใครนะสีน้ำส้มนะ ของใครเนี่ย
ของเงี้ยสมอง
พี่หมอน ให้ป้าที่บ้านยืมรถเด้อ
บ่
ถ้าบอกงั้นพี่ก็ไปเอาแทนเขา
บ่ไปเอา
ฮะ ไปเอาเต็นท์มา
ไม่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 
ฮะ
ไม่ไม่ไม่
เอา
ขี่ไปเอาเต้นมาหน่อยนู่นอยู่ริมนู่นกองฟางนู่นน่ะไป
เอองั้นพี่หมอนขี่ไปเอาเต็นท์ เอาไม่ทุกอย่างเลยเหรอ
อายุ 300ไม่หนักค่ะ ไปปะ ไม่ได้ ต้นนั้นเราจะ
หวังว่าฝนคงไม่ตก
โอ้โหเสียงดังขนาดนี้อดิศร
อืม
หวังว่าฝนคงไม่ตกหนัก
เนี่ยเปลี่
หรือตกไม่มาไม่ถึงนี่
ยนคำพูดแล้วเปลี่ยนคำพูดแล้วเมื่อกี้
ตกแล้วเนี่ย
อันนี้เพิ่มคำว่าหนัก
ตกแล้วตอนนี้นะตกแล้วตกอยู่ตรงนู้นนู่นน่ะ
ใช่
ตรงไหน
นั่นน่ะแต่ว่าหวังว่า
ไหนไหนไหน อ่ะเร็ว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 
ไงตกไง
คงมาไม่ถึงนี่
เร็วเร็ว
ตกแล้ว
ไปเร็วไปเอามาเร็วเร็ว
หวังว่าคงไม่ถึงนี่
แอนขี่รถไปเอาไปแอนมีรถอ่ะ
เร็วเร็ว ไปไม่นี่ไงพี่ล้อมไปเร็ว
ไหนแล้วรถพี่มันก็มีนั้นอยู่
ไปพี่แอนรถเจ้านะ
ติดเป็นตั้งกล้องอยู่
เอาไม่ได้เลยละ ได้แค่ไหนก็แค่นั้นแหละ
เรียงให้ได้ก่อนเถอะเดี๋ยวค่อยผ่า
แป๊บเดียวเนาะ ช่วยกันย้ายก่อนยังไม่มาหรอก
เพราะอันนี้มันเยอะกว่า ยังไงเอามามันก็ต้อง อยากให้มันดีอยู่แล้ว
โอ้ย อีฟอนนี่ยังใหญ่เลย
ไปดู
ต้องยัดเข้าไปตรงกลางด้วย
เออนะ ไอ้ใครมานะ
คือห้องบึมบึม
ไอ้ใครป้าเขาบอกมีเต็นท์ตรงไหนนะป้า เต็นท์ตรงกองฟางอะ
เต็น
เออเอามาปิด
เต็นท์พะแยงเขียว
พยางเขียว
นั่นไงนะ
เพราะว่าไปเอาจากบ้านลุงพันธุ์มามันไม่พอหรอก
ได้ ใช่เหรอ ผ้าใบบ่
ใช่
อยู่หมองไอ้ข้าวผัดเขาบ่
น้อง
โอ้รถแห่ ตามล้อบันเทิงศิลป์
เราตั้งไกลกว่าเพื่อนเลย เดี๋ยว FC ทางบ้านมองไม่เห็นนะฮะ ตั้งไกลกว่าเพื่อนเลย ก็ย้ายข้าวนะครับ ฝนมาแล้ว FC นะ พากันย้ายเพื่อ ไม่ให้โดนฝนนะครับ เพราะว่ามันจะโป่งหากนะครับ
เดี๋ยวนะรับ
โยนเลยบ่
เหนื่อยเหนื่อยแล้วหมดแล้วเนี่ย โทษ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 
อันนี้เอาแบบรายวันเหรอ
อันนี้แบบเหมาอะไรวะ
อันนี้แบบเหมาแล้วแหละไม่มัวรายวันแล้ว ข้ามันร่วงก็ร่วงอยู่ในนี้แหละไม่เป็นไร
หมดพอดี FC ขั้นตอนต่อไปก็ปูผ้าใบอาเมฆปูเลยครับ
เดี๋ยวเอานี่ห่อก่อน
ตอนนี้ก็เก็บ ข้าวให้เป็นกองเพื่อผ้าใบนะครับคลุมนะครับ นี่ไงพี่ชัยเอาผ้าใบมาอีกผืนหนึ่งน่าจะพอดี
ว่าเราต้องทำ
นะครับ FC
ฝนแต่ว่าพยากรณ์เมฆบอกว่า
โอ้โหมาคือมึมมึมนะฮะ
ไม่ตก
อันนั้นฝนนะนี่เมฆว่าต้องถามเมฆ
เมฆใช่เขาชื่อเมฆไง
อ๋อ
เชื่อผมดูบอกแล้ว
<laughs>
ว่าพยากรณ์เมฆบอกว่าไม่
เมฆบอกแล้วนะว่าฝนไม่ตกหรอกนะฮะ ก็ปูผ้าใบนะครับ
หนึ่งนะคะ ยังไม่ได้เก็บนะ FC
มีแนวมา มีอะไรมาทับไหมฮะ
ไม่แล้วถ้าเกิดเอามาทางนี้ขวางมาทางนี้มัน
นี่ ไงมีผืนนึง
นี้
นี่ผืน
ไม่ไอ้เนี่ยเปิดมันเนี่ย
มันยาวได้แค่นั้น หาแนวมาทับ
ไม่หมายถึงทางนี้
ไม่มันเหลือยาวเท่าไหร่เดี๋ยวลองดูก่อนว่าบ้าน
เดี๋ยวพี่ลองดึงให้มัน มันต้องมีแนวมาทับนิดนึง
ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรกิน
ใช่ดีกว่าไม่มี
ใช่
ก็ถือว่าเราเลี้ยงข้าวได้โอเคนะครับ
ยูทูบที่เกี่ยวข้าวที่มีบ้านอยู่ละแวกนี้
เออ
ป้าจัดเซอร์ไพรส์ให้คนละ3 เมตร
โอ้
อะไรพูดใหม่ดิ
บ้านยูทูบที่อยู่ละแวกนี้ ป้าจัดให้คนละ3 เมตร
3 เมตร
จัดไปจัดไป
โคตรกว้างเลย
โอ้โห
ไอ้ชัยเจ้าดีใจหรือเปล่าสามคนต้องปลูกอะไรอีกแน่นอน
อ่า
ค่อยหัวจะถมไปแบบหมับ
เลย
เดี๋ยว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 
นั่นแหละเดี๋ยวสามคนเพิ่ม
เดี๋ยวหมายถึงว่าข้างหน้าใช่ไหม
นะ
ข้างหลังนี่ออกมาดิ
ข้างหลัง
อ๋อ
ข้างหน้าถนนเลย
สงสัยป้าจะให้พี่ปลูกผักกัน
ให้ปลูกผัก
สงสัยจะให้ปลูกผักหลังบ้านนะ
ให้ปลูกผัก
อ้าวก็ไว้
เออสงสัย
มากเลยอ่ะ
ปลูกผักเลย
เออ
เอาให้ปลูกผัก
เนาะ
อ่ะ
ใช่ไหม
โอเคนะฮะก็มีเซอร์ไพรส์มาจากพี่ชัยนะว่าป้าจะ
ไม่ใช่น้อยนะถือว่าเยอะนะ
เอาหาอะไรมาทับสิดิน
ให้อีก 3เมตรนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะก็เดี๋ยวรออิฐหินปูนทรายมาทับนะฮะ
นั่นไง นั่นไงดินเดี๋ยวไปเอาดินเด้
เอามาทับเอามาทับอ้าวเมฆกระโดดมาแล้วครับตอนนี้เมฆมาแล้วผ้าใบอีกผืนหนึ่ง <laughs> เอา ก็พอดี
น้องเมฆทำยังไงน้อยนี่ขวางเนี่ยมันจะได้ปิดมาถึงนี่
3 เมตรพอดีเลย
เดี๋ยวไหนอะน้อยแค่ไหนอะ
โอ้ยผืนเล็ก
หายนั้นไปยัง
เอาปิดหัวซะ
ไปไอ้นั่นมา
เมฆ เอาปิดหัวตรงนี้ไหม
นั่นไงนั่นไงเห็น
นี่ตรงหัวเนี่ย
อันนี้มันไปถึงล่างหมด ทำไมข้าวมันเขียวแล้วมันตากฝนไม่ได้เหรอ
มันจะงอกพี่เหมือนกับตอนที่ไปหว่านกล้าใหม่นะ
เหรอ โอ้
ไม่ใช่ถ้าตากวันสองวันไม่เป็นไร
อืม อืม
ว่าถ้าตากยาวไปแต่มันจะเสีย
โอ
ใช่
้
เขาถึงตากแดดก่อนที่จะเก็บลงเก็บข้าวอ่ะพี่
งอก
มันจะงอก
ไม่แล้วถ้าเกิดเอาไปขายมันก็จะเสียราคา
เขาจะกดราคา
ก็
ความชื้นไง
ความชื้น
โอ้
เวลาไปขายเขาจะตรวจความชื้นมั้ง
นี่พี่ชัยถ้าข้าวชื้นเราเก็บขึ้นเล้าเลยมันจะเป็นอย่างเงี้ย
โอ้ได้หน่อย
มันจะป่งรากแบบเนี้ย
อุ้ยเหรอ
เคยมาแล้วแบบเกี่ยวเสร็จเอาขึ้นเล้าเลย
โอ
แล้ว
้
มันงอกเลยนะพี่
ถ้าเราทิ้งไว้มันจะเกิดเงี้ยเหรอ
ใช่มันจะงอกใหม่
โอ้
มันก็เลยเราก็เลยจะต้องตากแดดก่อนนะฮะ FC อ่ะก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอดิซอนแฟมิลี่นุกกี้แฟมิลี่บอสซอนสตอรี่สวัสดีครับ
ก็ ใช่